วันนี้นะครับคุยกับนายกอบจ.สงขลานะครับนายกไพเจนมากสุวรรณนะครับมีหลายเรื่องที่จะนำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้ช่วงบ่ายนะครับนายกไพเจนนำคณะลงพื้นที่คาบสมุทรสทิงพระ ไปดูสวน ไปดูแปลงฟ้าทลายโจรนะครับแปลงนำร่องที่มีการ ลงนามความร่วมมือกันเพื่อเป็นสมุนไพรประจำบ้านเป็นแปลงสมุนไพรต้นแบบของจังหวัดสงขลานะครับรณรงค์ให้พี่น้องปลูกสมุนไพรไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับไปคุยกับนายกอบจ.สงขลาสวัสดีครับท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิชาและผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ครับวันนี้ ลงแปลงสมุนไพร มีเจตนามีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างครับท่านนายกครับ
แปลงสมุนไพรนี้เกิดจากความร่วมมือหลายหน่วยงานนะครับโดยเฉพาะทางกระทรวงเกษตรศูนย์พัฒนาและวิจัยเขตแปดที่หาดใหญ่แล้วก็ทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับตรงนี้ก็ร่วมมือกันสนับสนุน อ่าอย่างเต็มที่นะครับตรงนี้ก็เป็นการที่ วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะให้สงขลาเป็นเมืองสมุนไพรนะครับที่จะโดยเฉพาะในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยโควิด สิบเก้า ที่กำลัง ระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ เป็นที่ทราบกันแล้วว่าสมุนไพรชนิดหนึ่งก็คือฟ้าทลายโจรตรงนี้ก็เป็นสมุนไพรเป็นยาพื้นบ้าน ของประเทศไทยใช้กันมานานแล้วตรงนี้สามารถที่จะรักษา บรรเทาอาการโควิดในเบื้องต้นได้นะครับก็เลย มีความเห็น สอดคล้องต้องกันหลายหน่วยงานนะครับที่จะให้สงขลาเนี่ยเป็นเมืองสมุนไพรนะครับในเบื้องต้นก็เป็นการสนับสนุนส่งเสริมการ ปลูกฟ้าทลายโจรนะครับก็ตอนนี้ก็มีเป้าหมายทั้งหมดนะครับ หนึ่งร้อย ยี่สิบเจ็ดตำบลในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับก็มีตำบลละ หนึ่งพัน ต้นก็ รวมแล้วประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ต้น นะครับ
ครับท่านนายกครับผลเขาเรียกว่าผลสัมฤทธิ์ผลที่ได้ จริงๆเนี่ยหลังจากวันที่ลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กันแล้วเนี่ยจากโครงการนี้หนึ่งได้อะไรบ้างหนึ่งได้การรณรงค์ใช้สมุนไพรคนบ้านเราคนสงขลาใช้สมุนไพรกันจริงๆสอง ได้เขาเรียกว่าได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็น สมุนไพรฟ้าทลายโจรได้ใช้ในชุมชนได้ใช้ในครัวเรือนสามได้อะไรบ้างครับท่านนายกครับ
ก็ตอนนี้ก็คืออ่าทำให้นะครับทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีอาชีพเสริมนะครับโดยการเนี่ยปลูกพืชสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นฟ้าทะลายโจรหรือว่ากระชายขาวนะครับตรงนี้ก็เป็นรายได้เสริมให้กับเกษตรกรและก็เกิดความมั่นคงตรงนี้ด้วยทางยาสมุนไพรที่ผลิตได้ มาตรฐานผลิตได้คุณภาพ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นการส่งเสริมการแปรรูปการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับให้กับผลิตผลทางสมุนไพรของเกษตรกรนะครับ ก็ได้หลายหลายอย่างพูดง่ายกันหนึ่งก็คือได้ให้ชาวบ้านมีอาชีพเสริมแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ผู้บริโภคก็ได้ผลิตภัณฑ์ยาสมุนไพรเนี่ยที่มีมาตรฐานมีคุณภาพนะครับเพราะความร่วมมือของเราเนี่ยไม่ใช่ร่วมมือกับกระทรวงเกษตรอย่างเดียวกับ หน่วยงานกระทรวงเกษตรเนี่ยเราร่วมมือกับโรงพยาบาลสิงหนครร่วมมือกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร่วมมือกับคณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ด้วยครับ
ครับผมท่านนายกครับนั่งคุยกันวันก่อนเพิ่งจะทราบข่าวว่าสิงหนครนะครับปลูกทุเรียนกันตอนนี้มีปลูกสองแปลงนะครับแปลงหนึ่งเนี่ยปลูกประมาณสามสิบต้นแต่บอกว่าปลูกมาสามปีแล้วสวยงามนะครับมีทรงพุ่มเป็นดอกใกล้จะเป็นลูกแล้วด้วยนะครับทุเรียนสิงหนคร ทุเรียน สามน้ำทุเรียนลุ่มทะเลสาบสงขลานะครับท่านนายกได้ยินข่าวนี้รับรู้รับทราบข่าวนี้แล้วคิดอย่างไรบ้างครับเรื่องนี้
อืมที่จริงพื้นที่ คาบสมุทรสทิงพระโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอสิงหนครนะครับพื้นมันสภาพดินสภาพอากาศที่เหมาะสมจริงๆก็คือปลูกอ่ามะม่วงเบาและก็ปลูก มะม่วงหิมพานต์สองอย่างนี้นะครับปลูกแล้วอ่าไม่ต้องดูแลรักษาเอาแค่เอาเมล็ดไปฝังไว้ก็ขึ้นเจริญเติบโตได้อย่างดีให้ผลผลิตอย่างดีนะครับแต่เรื่องทุเรียนนี่ยังไม่ยังไม่ ยังไม่มีการปลูกเป็นแปลงใหญ่หรือเอามาปลูกบางบ้านแค่แค่ต้นสองต้นแต่ไม่มีลูกนะครับยังยังไม่มีลูกเห็นมีบางบ้านปลูกอยู่แค่ต้นสองต้นโตเติบโตแล้วไม่มีลูกอย่างบ้านผมสิงหนครผมก็พยายามปลูกมาหลายปียังไม่ประสบความสำเร็จนะครับก็ผมเพิ่งทราบข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าสิงหนครก็มีบางพื้นที่เขาปลูกกันได้อ่า บางแปลงปลูกเนี่ยอย่างที่คุณวิชาญบอกยี่สิบสามสิบต้นปลูกกันหลายไร่ทีนี้ผมก็สนใจอยากจะไปดูเหมือนกันนะครับวันนี้ถ้ามีโอกาสช่วงช่วงเย็นนะครับว่าจะชวนคุณวิชาญลงพื้นที่ไปดูทราบว่าแถวลำแดงวันนั้นที่ผมให้คุณวิชาญช่วยช่วย ช่วยดูช่วยตรวจสอบนะครับตอนนี้วันนี้จะลงพื้นที่ร่วมกับคณะที่จะไปดูแปลง ฟ้าทลายโจรที่ของลำแดงโมเดลนะครับไปกับคุณทัชชาวินตรงเนี้ยก็จะ มีโอกาสมีเวลาจะเลยไปดูหน่อยนะครับถ้าเขาทำประสบความสำเร็จก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรเป็นมิติใหม่นะครับของคาบสมุทรของสิงหนครที่เนี่ยที่จะมีผลผลิตมีทุเรียนสามน้ำทุเรียนคาบสมุทรนะครับตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะทดลองปลูกเช่นเดียวกันครับดูว่ามันจะมี รสชาติเป็นยังไงนะครับอาจจะเป็นรสชาติที่ดีที่สุดในประเทศไทยก็ได้นะครับเหมือนกับ ปลาสามน้ำกุ้งสามน้ำประมาณนี้นะครับ
ครับท่านนายกครับเมื่อวัน พฤหัสวันที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสเข้าไปหารือกับท่านนายกเรื่องของ การศึกษานะครับโรงเรียนยวโรงเรียน บางกล่ำวิทยารัชมังคลาภิเษกนะครับจะจับมือเรียนร่วมกันนะครับท่านนายกอบจ พอทราบเรื่องก็ยินดีที่จะช่วยสนับสนุนส่งเสริมเป็นที่ปรึกษาให้เพื่อให้เด็กชนบทให้เด็กบ้านๆมีโอกาสได้เรียนร่วมกับโรงเรียนขนาดใหญ่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงโรงเรียนที่เก่งๆได้ยกระดับโรงเรียนขนาดเล็กด้วยเนี่ยโครงการนี้เนี่ยท่านนายกเล่าให้ฟังหน่อยพอพอรับรู้ว่ามันมีโครงการเนี่ยท่านนายกคิดอย่างไรและจะช่วยต่อยอดได้อย่างไรบ้างครับ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างโอกาสนะครับให้กับนักเรียนที่อยู่ในชนบทและก็สร้างโอกาสให้กับนักเรียนที่ ครอบครัวไม่มีความพร้อมมากนักที่จะให้ลูกหลานมาเรียนที่ในเมืองนะครับที่จะเดินทางมาเรียนเพราะค่าใช้จ่ายมันสูงอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ว่าทางโรงเรียนใหญ่ๆโรงเรียนระดับ ใหญ่ของจังหวัดโรงเรียนหาดใหญ่วิไลนะครับเป็นแม่และเป็นโรงเรียนแม่ให้กับโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนลูกนะครับสร้างโอกาสให้กับเด็กนะครับได้ รับการถ่ายทอดนะครับการเรียนการสอนจากครูอาจารย์นะครับที่โรงเรียนใหญ่ๆซึ่งประสบความสำเร็จในการ ส่งเสริมการเรียนให้กับเด็กนักเรียนนะครับเพราะว่าโรงเรียนหาดใหญ่วิไลหรือโรงเรียนมหาวิชาวุฒิโรงเรียนใหญ่ๆประมาณนี้นะครับว่าเด็กที่จบม หก แล้วก็สามารถที่จะสอบเข้าไปเรียนต่อศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์คณะวิศวะของมหาวิทยาลัยดังๆได้เยอะมากนะครับในทางตรงข้ามนะครับ นักเรียนที่อยู่ตามอำเภอต่างๆโอกาสที่จะสอบติดคณะ ที่ ต้องการของตลาดคณะที่จบมาแล้วมีอาชีพนี่ มีอาชีพทำงานได้เลยนี่อย่างน้อยโรงเรียนหนึ่งมีแค่ติดแพทย์แค่อาจจะคนสองคนสามคนแต่โรงเรียนใหญ่ๆแบบนี้ติดทิ้งอ่ายี่สิบคนสามสิบคนติดเยอะมากนะครับตรงนี้ก็เป็นโอกาสอันนี้นะครับถ้าโรงเรียนต่างๆนะครับอ่ามา เป็นโรงเรียนลูกของโรงเรียนขนาดใหญ่อย่างโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยโรงเรียนมหาวิทยาวุฒิหรือโรงเรียนอะไรก็ที่โรงเรียนใต้เอกชนอาจเป็นโรงเรียนแสงทองอันนี้นะครับก็เป็นมิติที่ดีนะในการส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่อำเภอต่างๆรอบนอกของเมืองสงขลารอบนอกของเมืองหาดใหญ่ครับ
ครับอบจ.จะช่วยต่อยอดหรือว่าจะช่วยส่งเสริมได้อย่างไรครับพอพอมองเห็นว่ามันเป็นโครงการที่ดีอย่างนี้
คือใน เรียนคุณวิชาญปัจจุบัน เรียนคุณวิชาญนะครับปัจจุบันนี้ทางอบจ.เราก็สนับสนุนการเรียนการสอนของโรงเรียนต่างๆโดยให้เงินอุดหนุนไปแล้ว เป็น ตลอดระยะเวลามาเกือบทุกปีนะครับอย่างปีนี้เราก็สนับสนุนโรงเรียนต่างๆนี่ประมาณยี่สิบสองล้านงบประมาณของอบจ.ส่วนมากจะไปสนับสนุนทางด้านการเรียนการสอนด้านภาษานะครับสองภาษาไอ้สองภาษานี่มันมีปกตินะอาจจะเป็นสามภาษาสี่ภาษานะครับตรงนี้เพราะว่าเราเล็งเห็นว่าเนี่ยทักษะด้านภาษาของนักเรียนในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับยังน้อยมากนะครับเทียบไม่ติดกับนักเรียนที่อยู่ในกรุงเทพนะครับในกทมหรือโรงเรียนใหญ่ๆเพราะนั้นตรงนี้ก็ หลักๆตอนนี้ที่สนับสนุนคือให้งบประมาณไปเนี่ยเพื่อที่จะจ้างบุคลากร ทาง ภาษานะครับจ้างครูต่างประเทศมาสอน ด้านภาษาให้กับโรงเรียนต่างๆนะครับตอนนี้รู้สึกจะสิบสองโรงเรียนนะครับตรงนี้ที่ที่ที่เราจัดอุดหนุนไปนะครับด้านภาษาเป็นหลักอาจจะสามภาษาสี่ภาษาคือหลักๆก็คือภาษาอังกฤษตรงนี้เป็นภาษาทั่วไปอยู่แล้วแต่ของเราตรงเนี้ยก็สนับสนุนให้อย่างเราอยู่สงขลาก็ภาษา ยาวีภาษาอาหรับตรงนี้ก็มีความจำเป็นเพราะว่านักเที่ยวนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเมืองไทยเข้ามาไม่ใช่เมืองไทยสงขลาเรามาจากมาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนนะครับเรือ ผู้ที่ตรงนี้เรามันต้องมีภาษา มาเลเซียภาษายาวี ประกอบด้วยแล้วก็ต่อไปก็มีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนนะครับพวกจีนก็มาเที่ยวไทยเยอะสงขลาก็เป็นจุดหมายปลายทางหนึ่งของนักท่องเที่ยวของประเทศจีนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะส่งเสริมให้กับนักเรียนนักศึกษาได้มีความรู้ด้านภาษายาวีภาษาจีนนะครับเพื่อที่จะ ได้เป็นอาชีพเสริมได้ด้วยในการเรื่องเป็นมัคคุเทศก์หรืออะไรในอนาคตหรือจะเป็นพนักงานร้านค้าอะไรต่างๆนี่เมื่ออายุหรือว่าจะรับราชการในส่วนราชการถ้าเรารู้ภาษาจีนภาษายาวีก็สามารถที่จะนำมาใช้ประโยชน์ในหน้าที่การงานของตัวเองได้ครับ
ครับผมท่านนายกครับอีกสักเรื่องนะครับอพอฝนตกหนักเนี่ยเราเห็นหลายพื้นที่มีปัญหาเรื่องน้ำดำมีปัญหาเรื่องน้ำเสียเราเห็นปัญหาขยะที่มันมักหมมออกมาให้เห็นชัดพอน้ำท่วมพา ขยะออกมาเนี่ยสงขลาก็เป็นเมืองหนึ่งที่มีปัญหาขยะมีปัญหาบุกรุกที่สาธารณะมีปัญหาน้ำเสียผมนั่งคุยกับท่านนายกท่านนายกบอกว่าต้องปลุกสำนึกคนก่อนเป็นสิ่งแรกถ้าคนมีสำนึกมันจะแก้ได้ ถึงให้หน่วยงานรัฐเข้าไปช่วยแก้เข้าไปช่วยทำอะไรแต่ว่าถ้าหากคนยังขาดจิตสำนึกนะครับยังทำน้ำเสียยังบุกรุกที่สาธารณะยังทิ้งขยะเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะแก้ยากไม่มีวันสิ้นสุดท่านนายกคิดเรื่องนี้อย่างไรครับ
ครับเรื่องสิ่งแวดล้อมนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะเราอยู่ เราเนี่ยมีชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะครับแต่ถ้าถ้าเรา ทำลายธรรมชาตินะครับก็เราก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้ก็ยกตัวอย่างถ้าบ้านเราอยู่ริมคลองเนี่ยถ้าคลองสวยน้ำใสสะอาดเราก็ใช้น้ำลงไปอาบน้ำในคลองได้แต่ถ้าเราอยู่ในคลองเนี่ยน้ำเน่าขึ้นมาเนี่ยน้ำในคลองนอกจากเน่าอาบไม่ได้แล้วกลิ่นก็เหม็นด้วยแล้วก็เป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงตรงนี้เป็นสิ่งที่พวกเรานะครับประชาชนทุกคนเนี่ยต้องให้ความสำคัญครับสิ่งแวดล้อมต้องมีจิตสำนึกนะครับในการที่จะช่วยกันดูแลนะครับอย่าง สัปดาห์ที่แล้วที่เป็นสื่อที่ลงในสื่อต่างๆนะครับในโซเชียลต่างๆนี่ก็เห็นว่ามีน้ำออกมาจากคลองสำโรงที่เก้าเส้งนะครับน้ำจะดำนะครับอันนั้นอันนี้น้ำดำก็ ก็ หมายความว่าคุณภาพน้ำมันไม่ค่อยดีอาจจะเป็นน้ำเน่าเสียจาก ขยะน้ำเน่าเสียที่รับการทิ้งระบายมาจากชุมชนนะครับหรืออาจจะเป็นน้ำเน่าของใบไม้ก็ได้นะครับอันอันนี้ก็มันก็ต้องไปดูกันในที่น้ำที่มันออกมาเนี่ยเพราะอะไรแต่ถ้าเกิดน้ำเสีย น้ำใน แหล่งน้ำธรรมชาติเสียจาก ชุมชนนะครับจากครัวเรือนจากชุมชนหรือจากโรงงานอุตสาหกรรมหรือน้ำเน่าเสียจากการทิ้งขยะตรงนี้นะครับมันก็ต้องมาช่วยกันนะครับดูแลโดยการสร้างจิตสำนึกนะครับในการที่จะไม่ทิ้งขยะลงคลองสร้างจิตสำนึกที่จะไม่เอาน้ำเสียลงคลองนะครับชุมชนต่างๆหมู่บ้านจะต่างๆจะต้องมีโรง ส่วนที่บำบัดน้ำให้มันเป็นน้ำดีอ่อนที่จะระบายลงคลองธรรมชาติโรงงานต่างๆก็เช่นเดียวกันโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานทุกประเภทนะครับก่อนที่จะเอาน้ำลงสู่คลองธรรมชาติต้องเข้าสู่ระบบบำบัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับทุกคนนี่ต้อง มีความอะไรอ่ะมีต้องต้องรู้นะครับต้องรู้ต้องมีจิตสำนึกนะครับในการที่จะช่วยกันดูแลถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับสิ่งแวดล้อมก็จะดีแม่น้ำลำคลองต่างๆก็จะเป็นแม่น้ำที่น่าอะไรเป็นที่อยู่ของปลานะครับแล้วก็คนก็ใช้ประโยชน์ได้ด้วยทั้งคนทั้งสัตว์ก็จะอยู่ร่วมกันได้ครับ
ครับขอบคุณท่านนายกอบจสงขลานะครับนายกไพเจนมากสุวรรณนะครับขอบคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ